สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน สมองสุบอลนะพี่น้อง มื้อนี้เบารีบมาที่บ้านนาสโนดพี่น้องเนาะมาหา แม่ติ้นเนาะเพิ่นอยากประกาศหาลูกสาวเพิ่นที่ได้เดินทางไปเมืองไทยหรือว่าประเทศไทย ประมาณ14ปีที่แล้วพุ่นล่ะพี่น้องเนาะก็คือชื่อเพิ่นน่ะนางแหละเนาะ ผู้ที่เพิ่นเดินทางไปนี่แล้วก็แม่เพิ่นน่ะชื่อติ้นพ่อเพิ่นน่ะชื่อกาย ก็อยู่บ้านนาสโนดโดยกำเนิดนะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต หลายฟ้าหลายปีแล้วก็เพิ่นก็อยากให้กลับคืนมาหวนเต้าแล้วพี่น้องเนาะเงินคำกำแก้วบ่เอาก็ได้เพิ่นว่าขอเพียงแต่คนคืนมา ก็บ่แม่นว่าสิตามหาแล้วอยากได้เงินได้พี่น้องเอ้ยอยากเห็นตัวคนน่ะอยากเห็นตัวคนเพิ่นเนาะเพิ่นก็คิดฮอดแหละลูกเพิ่นเกิดมาเลี้ยงเพื่อสิใหญ่ ลูกก็เพื่อสิใหญ่ แล้วไปแล้วหาบ่เห็นพี่น้องถ้าไปได้ผัวได้อีหยังก็กลับคืนมาคือเก่าพี่น้องเนาะมาแจ้งข่าวเพิ่นหรือว่าติดต่อมาบอกข่าวถ้าบ่จะกลับมาก็เนาะโอเคพี่น้องไป สอบถามความ เป็นมากันเลยพี่น้องเนาะไป
จึบ
เอาโอเคท่านผู้ชมเบิดพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึง ทางด้านของเฮือนแม่ติ้นบ้านนาสโนดเนาะเฮือนแม่ติ้นพ่อกายบ้านนาสโนดเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องก็พอดีว่า ทางอันแม่เพิ่นว่าลูกเพิ่นไปกรุงเทพกรุงไทยหลายฟ้าหลายปีแล้วก็บ่ได้หวนคืนเต้าหรือว่าเพิ่นบ่มานั่นแหละ ไปเฮ็ดงานแต่ว่าหาบ่เห็นว่าซั่นซะจักอยู่จักยังพี่น้องเอ้ยเนาะก็เดี๋ยวสิมาให้ถามแม่เพิ่นว่า เพิ่น ผู้เพิ่นไปน่ะได้ไปได้จักปีไปแต่โดนปานใดหั้นนะพี่น้องเนาะก็ความรู้สึกเป็นจังไดแน่พี่น้องมีจักคนอีหยังประมาณนี้นะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปประกาศตามหาลูกสาว ว่าซั่นซะเนาะพี่น้องนะโอเคสบายดีแม่สบายดีเด้อสบายดี
สบายด
สบายดีแม่ติ้น
ี
สบายดีเด้อ เป็นจังไดแม่เพิ่นไปจักปีแล้วนี่
เจ้าว่า14 ปีเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ๋อเพิ่นชื่อจังไดน่ะเพิ่นไป
เดินเก่านี่ล่ะนางแหล่นี่แกนางแหล่เก่าจะเกิดมานี่ล่ะ
ชื่อนางแหละ โดย ชื่อนางแหล่บอกคนในบ้านเพิ่นก็นางแหล่
เออนางแหล่ เออ
อ๋อแม่นี่ชื่อติ้นเนาะ
เออพ่อละซื้อไก่
นาง ชื่อนางแหล่คนบ้านดงมะงิ้วทั้งแน่นี่เนาะ
โอ้ยง่ายเกิดนี่
พี่น้องเพิ่นมีจักคนพี่น้องเพิ่น
เดี๋ยวเด้อ สี่หรือว่ายังบ่ลืมเนี่ย
ผู้ที่เท่าไหร่อันที่ว่าหาบ่เห็นผู้ที่สองลูกสาวเนาะ
ผู้ที่สอง เออเกี้ยงแล้วแหละ เลยเกี้ยงแล้วล่ะเลยแหละ
ผู้ที่สองพี่น้องหาไปได้10ปลายปีแล้วเนาะ
ว่า14 ปีนี่แหละ
บ่เคยติดต่อมาบ่
ติดต่อตั้งแต่เดือนไปถึงอีก
อ๋
อืม
ในเดือนหนึ่งติดต่อมาแล้วก็มิดเลย
อ
ก็คือไปเฮ็ดงานแต่กี้แบบบ่มีโทรศัพท์เนาะแม่นบ่
บ่มีโทรศัพท์แล้วตะกี้
อ๋อ แบบว่าแม่ติ้นนี่ได้ไปเบิ่งหมอแบบว่าหมอตำแยหมอดูหมอเดาอยู่บ่
ว่ายังเพิ่นว่าอยู่นำผัวเพิ่น
โอ้
เพิ่นเว้านะว่าได้ลูกได้ผัวแล้วนะ
ยังมีชีวิตอยู่เนาะตามที่เสียงไพ่นี่
ยังไปถามหมอใช่ก็ว่ายังไปเบิ่งหมอเบิ่งนางเทียมพี่ก็ยัง
โดย
อันเพิ่น
แบบเอื้อยน้องเพิ่นได้ชื่อจังได๋แน่น่ะ
น้องนะบ่ชื่ออ้ายหยินนางเขาผุย
โดย โดยเอื้อยน้องเพิ่นน่ะบ่
แล้วก็ แล้วก็น้องปีดคันว่าปีดมันฮู้แล้วดอกคันชื่อปีด น้องสาวหล่าหรือปีด
โดยโดยโดย แบบว่าเพิ่นไปเริ่มแรกก่อนเพิ่นสิหาบ่เห็นหรือว่าก่อนเพิ่นสิขาดการติดต่อ
ไปอยู่นะเอื้อยเกี้ยง
ไปอยู่น้ำเอื้อยบ่
แล้วอยู่ใน บางบัวทอง
อืม
บ่อนเพิ่นอยู่นะ
อำเภอ บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีพี่น้องเนาะ
ก่อนไปนี่บ่ได้มีผิดข้อต้องเถียงหยังกันบ่ไป
บ่ได้คิดบ่ได้เคี้ยวหยัง
ไปด้วยความทุกข์ความยากซื่อๆนี่เนาะ
ไปด้วยความทุกข์ความยากด้วยบ่มีเพียงเลยอยากไปเห็นหมู่ไปเลยอยากไปซื่อๆปวดอยากไปบ่เคยไป แต่อยากไปแล้วอยู่น้ำเอื้อยตะกี้นี่เฮ็ดงานอยู่กับบางบัวทอง
เออ
เพิ่นเฮ็ดงาน
อ๋อ ไปแล้วไปแรกๆนี่ติดต่อกันดีอยู่เนาะ
ได้เดือนหนึ่งติดต่อมาผ่าน
ตอนเราไปน่ะอายุประมาณเท่าไหร่เรา
อยู่อายุ ว่าคือว่า12นี่แหละ
เราน่ะ 12เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ36แม่นบ่
อ๋อ ไปตั้งแต่คราวบ่ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ว่าลักลอบเข้าไทยนะเนาะ
12 13 ปี บ่ได้เฮ็ดบัตรยังน้อยๆนึงนะว่า12 13แหละไปมันก็ลืมแล้วเหิงเลยเนาะ
12 20 26 27เนี่ย28เนาะเดี๋ยวนี้
ก็สิพ้นแล้วทีนี้นะใหญ่
โอ้สิประมาณนั้น โอ้จำไทเฮานี่แหละจ้ะเนาะ
รุ่นราวคราวเดียวกับแท็กคอยนี่ก็บ่จักเนาะ
จักว่า
โอ้
หึงเลยเฮ้ยไปก็ลืมแล้วเนาะมันหึงแล้วยาละ
แสดงว่าขาดการติดต่อมานี่จักปี
ติดต่อได้ปีเดียวอันเดือนเดียวเดือนกว่านี่แหละ
แสดงว่า14ปีแล้วขาดการติดต่อเนาะ
ก่อนสิขาดการติดต่อนี่เพิ่นย้ายงานบ่หรือว่า
เอื้อยนั่นได้งานแล้วเอื้อยออกหนีจากหันให้น้องอยู่หัน แล้วหรือว่าเฒ่าแก่นะเมื่อบ้าน
อ๋อ
บัดน้องบัดเอื้อยได้งานแล้วเอื้อยกลับมาเอาน้องแล้วบ่เห็นแล้วเขาปิดร้านแล้ว
บ่จักสิหาบ่อนใดเลย
บ่จักกำ บ่จักบ่อนหาบ่จักกำบ่จักเดินเลย
อืมแล้วผู้ที่ไปนี่เรียนหนังสืออยู่บ่อ่านได้อยู่บ่
เรียนละป .5
อ่านได้เนาะ
ได้เป็นหนังสือ
อ๋อ
เออ
เพิ่นจะจบป.5 แล้วยังใกล้สิปิดป.5 แล้วเพิ่นจะไปไทยนี่หลายไป
โดยโดยแบบว่าก็บ่ฮู้
เป็นอ่านเป็นหนังสือนะ
คือกันเนาะว่าเพิ่นอยากติดต่อมาหรือว่าเพิ่นบ่อยากติดต่อมาหรือว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่ฮู้ทางบ่เนาะ
จักบ่จักหยังเฮาก็มึนตึบบ่จักคือสิบ่จักทางบ่หรือว่าสิเอาไปไกล
เออ เออเคยไป ไปตามหาว่าเคยคิดอยากไปตามหาอยู่บ่
โยว่าให้ชวนไปตามหาตะกี้เพิ่นว่าอยู่บ้านกิตุลิศ
บ้านกิตุลิศ
กิตุลิศคือว่าวันนี้แหละ
จังหวัดใดน่ะ
จัก <laughs> ก็ลืมแล้วไอ้ชวนว่าก็ลืมแล้วว่าบ่เป็นเนาะ
ตามได้ยินข้อมูลมาบ่ อ๋อ
เพิ่นเว้าว่าออกอยู่บ้านนอกว่ะ
บ้านกิ
เพิ่นก็บ่ลิ้นเพชรลิ้นลายแน่บ่เนาะสิบ่เบิ่งเห็นแน่บ่แม่ตามหาประกาศนี่เนาะ
จักจังว่าบ่ได้เบิ่งบ่หรือว่าวันใดบ่มีโทรศัพท์บ่หรือใดเฮาก็ว่าสมอยฟังอยู่นั่น
ตามที่ถามมันเสี่ยงไพ่นี่เพิ่นก็อยากกลับมาอยู่บ่หรือแบบใด
อยากมาอยู่มันว่านะอยากมาเป็นได้จังบ่อยากมามีว่าไปจังบ่มานั่น จังบ่คิดอยากมานั่นจักล่ะ
หมอที่เสี่ยงไพ่ว่าน่ะเนาะ
เป็นได้จังว่าบ่อยากมาอยากมาอยู่
อ๋อ
หากยังบ่มีเงินคำเพิ่นว่านะได้ยินหมอมัดเว้าตามความงมงายเนาะ
โดย
ตามความเชื่อ
มันบ่จักทางเพิ่งแล้วเด้เนาะ
ว่าซั่นซะ
บ่อยากทางเพิ่นก็ถามไปเพิ่นว่าวันนั้น ได้ลูกได้ผัวแล้วว่าไปอยู่นำลูกนำผัวเพิ่น เดี๋ยวนี้อยู่บ้านนอกจักนอกจังใดบ่จักนอกใช้อีก
<laughs>
<laughs> บ่จักนอกใช้ตามถามหมอ
แต่ว่าบ่ฮู้จังหวัดอยู่ที่แน่นอนเนาะแต่ว่าตอนเพิ่นหายตัวไปหั่นอยู่บางบัวทองพี่น้องเนาะนนทบุรี
บางบัวทอง อยู่บ่อนเฮ็ดงานนะ
แต่ก็บ่ฮู้ว่า บ่อนใดว่าซั่นซะ ชื่อเจ้านายก็บ่ฮู้ว่าชื่อจังใดเนาะ
หูจักแล้วเจ้านายน่ะจักไม่เพียงแล้วลืมแล้วพ่อนี่รักจื้ออยู่
เนาะเลย
หลายปีเนาะ
ลืมสิแล้วสิถามมีแหนม
10ปลายปีเลยพี่น้องเอ้ย
14 ปีเดี๋ยวไหนบ่เห็น 14 15 ปีแล้วขาดมานี่เนี่ย
มันแต่ขาดการติดต่อมานี่เนาะ
นางแหล่ว่าซั่นซะเพิ่นไปตอนอายุ12ปี
นางแหละ 2-3 ปีนี่ว่างนี่แหละมันก็ลืมแล้ว
เนาะ ถ้าไผอัน รู้จักก็ติดต่อให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทาง
มีรูปให้เบิ่งอยู่เนาะ
มีรูป
ใช้รูปประชาชนเพิ่นเอามาให้
มีแต่รูปอันเดียวนี่รูปเพิ่นถ่ายเฮ็ดงานโรงงานน้ำตาล
นี่ก็จะเป็นรูปผู้ที่ว่าหายตัวไปประมาณ10กว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ย ใครเห็นก็
ข่าวข่าว
ติดต่อทางพวกเฮาเข้ามาได้เด้อนี่อ่ะบ่โอเบิ่งเด้อ
เด้อ
นี่
นางแหละพี่น้องเนาะบ้านนาสโนดเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ นี่ละพี่น้องบัตรเพิ่น บัตรแรงงาน
โรงงานน้ำตาล
โรงงานเพิ่น
โอ้บัต
เพิ่นเฮ็ดนั่นสวนอ้อยสวนมัน
รทำงานโรงงานน้ำตาลแห่งแม่นนี่บ่
ทำงาน
อันนี้ก็เก็บมา 14ปีแล้วเนาะเก็บบัตรนี่ก็
สวนแม่นะ เก็บมาตั้งแต่นั้นเห็นน้อยกว่าหันอีกถ่ายนี่นะ
แต่พุ่นแล้วเนาะ
เลย
นะโดย
ถ่ายได้ปีนึงแล้วจึงได้ไปนี่นะ
เลย
ตัดอ้อยได้ปีนึงแล้วปลูกอ้อย
พอได้รูปนี่แหละเรือรูปเดียวนี่แหละเนาะ
เรือรูปเดียวนี่ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายว่าจะคือ
เพราะไว้ เพราะเป็นแทนใจเจ้าเนาะ
<laughs> ก็เป็นแทนใจละแม่นเท่านี้ล่ะบ่มีรูปหยังเจ้าอันเดียวนี่
โดย
พวกเพิ่นเฮ็ดงานนี่แหละเฮ็ดผักพงตะกี้
อ๋อ อ๋อ
พงอันนี้นะ
ลุงพงษ์นี่เนาะ
แบบว่าเจ้าก็ยังมีหวังตลอดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งสิเห็นโผล่มา
โอ้ย จักล่ะ ก็คิดอยู่แหละมันหนัก
กอด อ้อมกอดแม่นี่
จนแม่โซย้อนแล้วมันคิดสิยาคิดนี่แหละ <laughs> นึกแล้ว คิดอยู่หั่นแหละ
นี่แต่ว่าปล่อยวางเนาะเพิ่นมาก็ดีใจนั่นแหละอยากให้เพิ่นมา
เออ มาก็ อยากให้มานั่นแหละคนว่าได้ว่าได้
เลย เพอเอื้อยข่อยก็หาบ่เห็นผู้หนึงคือกัน
เป็นชุดมันคือกันเนาะ
ให้มา
ชุดความคิดคือกัน
เฮาก็เอื้อยแหล่คือกันได้
เออ
แม่นแหละ
ชื่อลาวเนาะ
คือแหล่คือกันแท้เนาะ
เออ
ผู้แหล่นี่อยากหาบ่เห็นเนาะ
เอื้อยแหล่อันนั้นก็ได้หาบ่เห็น
<laughs> เออยังบ่เห็น
บ่เห็นเลยอันนั้น
ยังบ่เห็นลูกปลาหลายอันนี้ ลูกปลาหลายลูกลุงผา
เออ ชุดความคิดเนาะบ่อยากเงียบ
แม่นเพิ่นไปแล้วบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะได้ลูกได้ผัวแล้วบ่พอสิได้คืนมาหั้นนะ
อืม ว่านั่นแหละ
แต่ว่าถ้าบ่อยากคืนมา10สิบ่คืนมา20บ่คืนมาก็ให้ติดต่อมาซะเนาะ
เออให้ติดต่อให้เห็นฉันว่าบ่อยากมานำ
เลย
แจ้งข่าวมาเนาะ
พ่อนำแม่ก็ได้ ให้ข่าวมาอยู่หั่นอยู่นี่ก็พอดีใจ
เลย บ่มีไผบังคับให้คืนมา
เออ
อยากรู้ข่าวว่ายังอยู่หรือว่า
ยังบ่หรือตายหรือว่าใดอยากข่าวไปแบบนั้นล่ะคันว่ายังล่ะถ้า
เลย
ข่าวมาหาพ่อหาแม่นี่
ก็สิได้ดีใจเนาะทางนี้ก็
เออพอดีใจว่าบ่คิดก็ได้ก็ได้นะ
เลย
เลย
ว่าสิลืมมันก็บ่ลืมแล้วนั่นน่ะ
ให้ลืมลูกลืมเต้าเนาะ
โอ้ยบ่ได้ลืมจักดีเลย
ขนาดอัน ตายไปนี่ยังคิดฮอดเนาะอันนี้
โอ้ย อันนี้นะคันว่าพื้นให้เทวดาลงพังให้ตายบ่ได้เมียนชมเมียนข้าว
โดย
เดี๋ยวนี้ตวงขึ้นไปก็ขึ้นว่านั่นก็ได้เออ
เค ยบ่แบบว่าคิดแนวใดแนวหนึ่งแหละเคยได้เฮ็ดบุญหาบ่
อยากเฮ็ดหาอยู่ไปถามนางเทียมไปถามหมออยู่บ้านนั่นปลาไหลนะเพิ่นบ่ให้เฮ็ด
เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด
เออ บ่ให้เฮ็ดเพิ่นว่าอย่า พังซะก่อนนะตะกี้ก็ว่าแรงเดี๋ยวนี้ล่ะสิเฮ็ด
อ๋อ
เฮ็ดลองเบิ่งนะ
โดยเฮ็ดบุญลองเบิ่ง
เอออยากเฮ็ดบุญลองเบิ่ง พ่อในเฮือนนี่ล่ะบ่อยากเฮ็ดแต่ละวัน
บ่ถ้า
อ๋อ
เราบ่อยากเฮ็ดละวัน
อัน แบบว่าถ้าเราตายไปอีหลีก็
โอ้
เราต้องเข้าพันแล้วเนาะอยากได้บุญได้
จังว่าล่ะบ่ได้พันหยัง
อันนี้บ่พันหยังบ่
สู่พันเวรจักเทื่อหึ ไปต่างเวลาจักเทื่อเฮียนซานกะ ว่าสิมีนั่นแนวนี้หึใช่ม้อยเออใช่ม้อยอยู่
เสม้อยว่าซั่นซะ แปลว่าหลังจาก
เชื่อหมอที่มา
อันมื้อ14ปีที่แล้วก็บ่ได้ยินข่าวว่าพี่น้องป้องปายไปพบไปพ้อทางใดอีกเลย
บ่ได้ยิน พบใช่ม้อย นี่
มิดเสม้อยเสมี
กินใช่ม้อยบ่ได้ยินเลยเช้าเดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ไปได้ก็ได้เดือนเดียวนั่นล่ะ เพิ่นฝากเงินมาให้3,000
โอ้
เดือนหนึ่งนั่นได้ไปเฮ็ดงานได้เดือนหนึ่งก็ฝากเงินมาให้แม่
นี่ก็สิพี่น้องเอ้ยแบบว่าด้วยความที่แต่ก่อนน่ะมันโบราณโทรศัพท์ก็บ่มีใช้ได้แต่กี้เนาะ10 ปีขึ้นหลัง10ปลายปีขึ้นหลังอะบ่มีสมาร์ตโฟนคือซุมื้อนี้คนไปก็หาบ่เห็นค่อนข้างจะหลายได้
บ่มี โอ้ยบ่มีโทรศัพท์
ไปแล้วหายสาบสูญบางคนก็
อืม
อืม
บ่เห็นเลยบางคนก็กลับมา
แม่นล่ะลางคนก็มาได้
เนาะ
นะอีนี่ก็มานี่แบบอีต่ำนี่ก็ว่าเสียนี่เท่าไรปีแค่พ่อตายแม่ตายบ่ยังจักคนแล้ว
กลับมาคือเก่า
บัดยังมาละมา บ่ได้หาถามหยังบัดยังมาละมาเอง
อ๋อ คือคนอันบ้านนาคูคือกัน จักปีเดี๋ยวเพิ่นไปนะหลายปีเติบได้ไปเอาลูกเอาผัวแล้วแล้วมาติดต่อมาเห็นอีหลีอันนั้นก็ได้
มาเองมาแล้วอยากมาละมาเอง
อันนี้ก็ยังบ่ได้เพิ่นบ่ทันขึ้นมื้ออยากมาบ่จักเนาะ
จังว่า
ก็เป็นไปได้
อ้ายจังว่าไทยจะมีจะน้อยบ่อยากมาบ่หรือว่าอยากมาอยู่บ่มีเงินทางมีคำหรือว่าบ่จักทางมา
ขอเพียงบ่มีเงินบ่มีคำก็สร้างนะขอเพียงแต่ว่าให้ข้าวให้ข้าวเนาะ
เออบ่ได้เงินได้คำบ่ได้อาศัยเงินดอกคะแนนข้าวข้าวโอ้ยข้อยอยู่หั่นอยู่นี่เด้อีแม่เอ้ย
ว่าซั่นซะ
ข้อยเฮ็ดหลายเฮ็ดงานอยู่หั่นอยู่นี่ก็ดีใจดอกเฮานะ
โอ้ย
นี่แหละสมอยว่า
สมอยสมี
เออนี่ จริง
เฮ็ดติ๊งพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ผัวแล้วหรือยัง
บ่จักได้ผัวบ่จักบ่ได้ผัวคือเฮาเว้านั่นสมอยนี่ว่า โทรศัพท์ก็บ่มีบ่หรือว่าใดสิบ่
แต่ว่าเอื้อยเกี้ยงนะเพิ่นอยู่ไสเด้อ
ตะเกียงเราอยู่ดอนหวายบ้านดอนหวายพุ่นละภาคธาตุโพนลงแคมของ
แล้วเอาผัวบ่
ผัวไปนำผัว
เอาผัวคนไทยบ่
เออ
ลาว บ้านดอนหวายนี่นะลาวภาคธาตุโพนไปนี่บ่ได้ไกลดอก
เออ
ตอนที่ว่าน้องเพิ่นไปกรุงเทพนำน่ะเพิ่นยังบ่ได้มีผัวแม่นบ่
คันได้มีผัวไปกรุงเทพนำล่ะ
ไปว่าไงเป็นผู้สาววัยรุ่นคือ
บัดนี้เราติดผู้บ่าวหรือผู้บ่าวเอื้อยนั่นติดนะ เดี๋ยวบอกน้องถ่าอยู่นี่เด้อไปนำผู้บ่าวเฮ็ดงานนั่นล่ะ
อ๋อ
ว่ามาพี่นะมาเฮ็ดงานอยู่พี่ไปเฮ็ดงาน ก็ถ้าว่ามีงานแล้วสิเอาน้องไปอีกนะป้าน้องถ่าอยู่นี่น้องบ่เคยไปจักเทื่อเอื้อย
ป้าน้องไว้ ป้าน้องกันเฮ็ดงานอยู่นี่ก่อนว่าซั่นซะ
เออนะฮ้านนั่นแล้วเออเฮ็ดงานอยู่นี่ก่อนเอื้อยสิไปก่อนนะ บัดแล้วไปได้ลาได้งานแล้วคืนมาเอาน้องเขาอัดทดตึกทดเปียงอัดตัวอัดตัวแล้วบ่ได้เข้าใกล้ได้ในหั่นน่ะ
บ่เห็นแบบว่าเราบ่ได้ติดต่อกันก่อนอยู่แล้วเนาะบ่มีบ่อนติดต่อ
เออ บ่ได้ต่อเออ สมอยเท้า
สมอยสมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปหาหมอกลับมาบ้านบ่เห็นแล้วก็ ให้ไอ้สวนไปนำไปหาให้ก็ว่าบ่เห็นบ่พ้อตะกี้นี่
อ๋อ
ไอ้สวนนี่ล่ะไปจ้างเพิ่นน่ะ1,000เพิ่นว่าสิไปเบิ่งให้
อ๋อจ้างไปหานั่นบ่
เออไปเบิ่งแล้วบ่ได้เฮ็ดงานนั่นบ่เฮ็ดงานเก่านะ
ค่ารถค่าล่างว่าซั่นซะ
ไอ้สวนน่ะไปแล้วล่ะเพิ่นอัดร้านอัดเพียงแล้วล่ะบ่มีไผ
ย้ายหนีว่าซั่นเนาะ
กลับคืนมาเออย้าย
ย้านเพิ่นก็ กลับบ้านกลับช่องเพิ่น
หนี คือว่าเมื่อบ้านก็บ่จัก ลืมชื่อเฒ่าแก่นั่นอันนั้นน่ะ ผู้หญิง
อ๋อซุมื้อกันนี่ซุมื้อนี่อันแม่ก็ยังคิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดนั่นแหละบ่ถามก็ได้นั่นคิดฮอดอยู่หั่นล่ะ
หลายปีแล้วก็คิดฮอดเนาะ
คิดอยู่หั่นหากก็บ่ว่าสิคิดดูดอกหากเชื่อใดหนึ่งน่ะ
มัน
คิดนั่นล่ะ
คิดเห็นเนาะ
ชุ่งมาเนาะ
เออชุ่งมาบัดชุ่งมานะคือลมเปื้องไปเปื้องมานี่ล่ะ
มันบ่จักเด้ว่า
เชื่อคิดละคิดเออ
ที่มาที่ไปตายหรือยังเนาะ
สิไปสิตายยังก็บ่จักมีแต่คิดฮอดอยู่หั่นล่ะบ่ได้คิดหยังเลยแนวอื่นคิดบ่แล้วลางเทื่อก็นอนก็บ่หลับคิดเห็นลูก คิดแล้ว
บางเทื่อเฮาก็คิดฮอดเนาะ
อืม
ถ้าตายนี่อีกแบบหนึ่งเลยตายนี่เฮายังว่าตัดใจโลด
เออหันตายยังว่าเออย่าละตาย
แต่ว่าอันนี้ว่าจักยังจักไปใส่หั่นนะความหมาย
เออแม่นนั่นแหละ
ความหวัง
ตายบ่หรือยัง
มีความหวังเนาะ
เออยังมีความหวังคองนี้นี่เนี่ย
เลย
คือว่าแล้วบ่ได้เมียนชมเมียนขาดบัดนี้ว่ายังนี่ว่าล่ะ
เออ
จึงว่าสบายเฮามือ
แต่ตอนนี้แม่อยู่เฮือนนี่อยู่ จักคนอยู่เฮือน
ยังอยู่เดี๋ยวนี้บ่
บ่เจ้าอยู่ในเฮือนตอนปัจจุบันนี่จักคน
ยังเบิดทุกคนแล้ว เอ้ยเกี้ยงเอ้ยแหล่แหละเออไอ้ยินอยู่นำกันนี่ล่ะน้อง
อยู่เบิดทุกคน
อ๋อ
ปีดนี่ล่ะ คำพุยอยู่ในนี่นะอยู่นำกัน
เลย
ตอนนี้เพิ่นไปทำงานซื่อๆบ่
ไปทำงานรับจ้างพวกนี้ไปกรุงเทพบ้านชื่อนี่เอื้อยตัวหนึ่งนะ
เอ อ
น้องนะน้องบุทิศเพิ่นนะแล้วอยู่กรุงเทพจะเฮิงไอ้ยินน่ะ บ่ใจจะดอก <laughs> ผู้ทิศเพิ่นนะแหล่แล้วไอ้ยินแล้วจึงมาน้องคำพุยนี่แล้วจึงมาน้องปิดนี่
อ๋อเลย เลย
อยู่นำกันล่ะบ่ได้ไปไสตะกี้ก็เออ
เพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกเนาะคันเพิ่นได้ยินชื่อว่าซั่นจ้ะเพิ่นเห็นหน้าตาแม่เพิ่นก็คือสิจื้ออยู่นะ
เออ จื้ออยู่ดอกจะว่า
คนน่ะ
จื้อโอ้ใหญ่จนไปกรุงเทพได้แล้วน่าจะจื้อเนาะฉันได้เบิ่งคลิปก็
สิ จื้อแล้วจังว่า
อ๋อเลยถ้าคนใกล้ตัวหรือว่าพี่ญาติพี่น้องทั้งพุ่นเห็นคลิปและเห็นข้อมูลพี่น้องเนาะ ของเอื้อยแหละหรือว่านางแหละ ก็ติดต่อมา หาพวกเขาได้หรือว่าพามาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้พี่น้องเนาะติดต่อแล้วล่ะสิพามาแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะสมมุติว่านะ
เออ
มาพบกับพวกเราเลยเนาะ
เลย
เออ
สิได้
ก็มาเลยเดี๋ยวจะเอารถไปลัดเอาอยู่ด่าน ยินดีเสมอว่าฉันจะแม่ยังข้างเลยคิดฮอด
ไปฮอดแล้ว <laughs> ลูกเนาะว่าสิเลี้ยงใหญ่ก็บ่ได้ง่ายเด้
ตลอดเวลา
เลยแม่นและ
เพื่อที่เลี้ยงไง
เพื่อสิเลี้ยงใหญ่คิดฮอดแล้วบ่จักแนวเฮ็ดล่ะ ว่าสิเฮ็ดบุญพ่อเฒ่าในเรือนนั่นล่ะเพิ่นบ่เฮ็ด
บ่ฟ้าวเฮ็ดบ่เพิ่นว่า
เออบ่พาวลาวเว้าลาวค่อยสิเฮ็ดบุญ <laughs> ย่าให้คิดแต่ว่ายังละย่านะ
เลยเพราะว่าการแจกข้าวหาเพิ่นว่าแจกข้าวหานี่สิเฮ็ดให้คนอยากมาได้เพิ่นว่า
อืมวันนั้นแล้วได้ยินเพิ่นเว้า
เฮ็ดบุญหาเป็นฮ้อนเป็นหนอยากมาว่าเพิ่นว่า
มันเป็นความเชื่อเด้เนาะ
อืม
นี่ก็ได้
ความเชื่อ
ไปเบิ่งหมอนางเทียมอยู่บ้านปลาไหลนั่นแล้วเพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ดหาพังมือซะก่อนจักปีจักสอง
โอ้ให้พังเบิ่งอีก
เออเพิ่นว่านะ
ก็เลยพังเบิ่งเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
เออ
โอ้
พังซะก่อนว่าบ่เฮ็ด
เฮาบ่จักไปภายนี้เราก็ต้องเชื่อเพิ่นเนาะ
เออไปทางใดก็เชื่อทางนั้นล่ะเชื่อคู่ทางบ่แม่นว่าบ่เชื่อจักทาง
เลย นะ
ก็เชื่อคู่ทาง
ถือว่าได้ข้อมูลพอสมควรพี่น้องเนาะก็สรุปได้ว่าของนางเล่
อืม
อายุไปตอนอายุ12เดี๋ยวนี้ผ่านมา14ปีแล้วก็ประมาณ26 27 28เนาะประมาณนี้
28
พูดแล้ว
ประมาณ28 29นะพี่น้องยัน30ลงมาว่าซั่นซะ
ย่าน 30เนาะ
เลย
30 ลงมานี่เนาะประ
อืม เออ
อายุ
มาณนี้เพิ่นว่า
ก็ ถ้าไผพบเห็นเนาะก็คือดังในรูปมาแหละติดต่อมาหาพวกเฮาได้พี่น้องตามข้อมูลด้านล่างตามข้อมูลในคลิปเลยเด้อพี่น้องเด้อก็ถ้าไผพบเห็นนี่เพิ่นก็สิมีอันน้ำใจให้อยู่
เอ
มี
อมี
งัวให้ลาบพร้อมพี่น้องเนาะถ้าไผพบเห็นหรือว่าได้ข่าวส่งข่าวมาจนพบจนพ้อกันน่ะนะถ้าไผติดต่อให้ได้เนาะ
<laughs> เออ โอ้ อืม
พี่น้องทางฝั่งไทย
ก็สิมี
ได้แล้ว
บ่
รางวัลให้เนาะ
เอ
โดย
อสิมีราง
จักเล็กจักน้อยบ่หลวงบ่หลายก็ได้
วัลนี่ดอกบ่ว่าดอกว่าสิลึกสิท่วมเห็นแล้วนะว่าสิตอบบุญแทนคุณอยู่ดอก
โดย เอาจังใดก็ เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อขออวยพรให้ลูกอันเจ้ากลับมา
โดย
ในเร็วมือเนาะจังใดก็ทางทีมงานพวกเฮาก็สิได้ขอตัวแหละเดี๋ยวสิเบิ่งรูปเพิ่นอีกก่อนเด้อจักหน่อยนี่นี่พี่น้องยืนนางแหล่เด้อนี่เด้เดี๋ยวนี้เราข่าวก็เก่าแล้วบ่จ๊ะ
โดย
<laughs>
<laughs>
นี่แหละพี่น้องนางแหละตอนนี้อาจจะโอ้มัวเว้ย
นี่คนมัวเดี๋ยวนี้
เออได้แล้ว นางแหละพี่น้องเลยอายุประมาณ30ลงมานี่แหละไผพบ
ไปพบไปพ่อ
พ่อเพิ่นก็ขอให้ติดต่อเข้ามาทางทีมงานของพวกเฮาพี่น้องเลย
โดยด่วนเนาะ
โดยด่วนเลยแบบว่าบ่ให้ซักช้าเลยเพราะว่าทางนี้เพิ่นคิดฮอดเนาะ
โดย
บ่ให้ซักซ่าอีก
ครับโดยขอบใจได้ไหม
<laughs> ขอบใจขอบใจ
มีแต่ว่าอวยพรให้แม่ได้
เออ
สมหวัง
โดย
ให้พบพ่อ
ให้พบให้พ้อให้เห็นให้ท้อน
ทางด้าน ลูกสาว หมั่งหัวใจของเพื่อน
เพื่อสิเลี้ยงง่ายใหญ่ก็บ่ได้ง่าย
ว่าซั่นซะเนาะ จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อโดยสบายดีเด้อแม่เด้
คิดฮอด เอออยู่ดีสบายดีอยู่ด
สบายดีเด้อแม่เด้อี
อสบายดี
สบายดีอยู่ดีมีแฮงสู้สู้
สู้ๆเด้อแม่
อ่ะโอเคเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แน่เพื่อให้เพิ่นเห็นลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะนี่ตนเราอยู่เราก็คิดฮอดแท้งไงแหละลูกสาวไปขนาดลูกน้อยๆนึงยังแพงกันเถินลูกผู้ใหญ่แฮงที่แพงก่อนเก่าอีกพี่น้องเนาะจังใดก็คลิปนี้ทางเบาลีจะได้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเปิดทุกผู้ทุกคนครับเนาะพี่น้องเนาะสบายดี